ไทยกัมพูชาเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดแต่เจ็บที่สุด ขอย้อนไปในอดีตครั้งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ขอมนั้นยิ่งใหญ่ ครองแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาล แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป อำนาจขอมนั้นได้เสื่อมลงอย่างช้าๆ แต่ตรงกันข้าม อาณาจักรสยามกลับโตขึ้นเรื่อยๆ จากสุโขทัยสู่อยุธยา สยามไม่ใช่แค่ผู้ที่รับอิทธิพลจากขอม แต่เป็นผู้ที่ก้าวเข้ามาครอบครองดินแดนของขอม และสร้างอำนาจใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม พนมรุ้ง พิมาย หรือว่าโบราณสถานต่างๆ ที่เป็นสัญลักษณ์ของขอม สุดท้ายทั้งหมดก็ถูกกลืนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสยาม กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจที่เคยรุ่งเรืองของขอม ถูกแทนที่ด้วยความรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ของสยาม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปอำนาจขอมเสื่อมลง กัมพูชาอ่อนแอถูกผลักไปมาเหมือนเป็นลูกบอลในสนามการเมือง ซึ่งจะอยู่ระหว่างสองมหาอำนาจใหม่คือไทยและญวน กษัตริย์กัมพูชาหลายองค์ต้องเลือกระหว่างจะหันไปพึ่งไทยหรือเวียดนาม แต่การเลือกข้างในวันนั้นเท่ากับเดิมพันชีวิตและบัลลังก์ เพราะกัมพูชาคือพื้นที่กันชน ใครที่คุมกัมพูชาได้ คนนั้นย่อมคุมสมดุลทั้งอินโดจีน และเมื่อมาถึงศตวรรษที่ 19 มหาอำนาจตะวันตกบุกอินโดจีน ฝรั่งเศสเข้าครองกัมพูชา และบังคับไทยต้องทำสนธิสัญญาที่เสียเปรียบ ไทยสูญเสียดินแดนเสียมราฐ พระตะบอง ศรีโสภณ จากเส้นปากกาในเอกสาร ดินแดนที่คนไทยเชื่อว่าเคยเป็นของเราหายไปในพริบตา และนี่ก็คือบาดแผลใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยกัมพูชา บาดแผลที่ตำราบางเล่มเลี่ยงจะพูด แต่ยังฝังอยู่ในใจผู้คนทั้งสองประเทศจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อปี 1962 ที่ผ่านมา ศาลโลกตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ซึ่งคนไทยทั้งประเทศสะเทือนใจ เพราะเราคิดว่ามันอยู่ฝั่งไทย แต่ปัญหากลับไม่ได้จบแค่นั้น เพราะว่ารอบๆปราสาทยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์อยู่ และเมื่อมาถึงปี 2008 ถึง 2011 เหตุการณ์บานปลายจนกระทั่งทหารไทยกัมพูชาปะทะกัน เสียงปืนดังขึ้น เสียงระเบิดดังขึ้น รอบโบราณสถานที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และนี่ก็คือบทพิสูจน์ว่าอดีตที่ไม่เคยสะสางจะย้อนกลับมาหลอกหลอนเราเสมอ และวันนี้ไทยคือหนึ่งในนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา ห้างสรรพสินค้าไทย ธนาคารไทย โทรศัพท์มือถือไทยเต็มไปหมดในพนมเปญ เราซื้อแรงงาน ซื้อทรัพยากร ค้าขายชายแดน แต่ในใจของคนกัมพูชาบางส่วนยังมองไทยด้วยความหวาดระแวง ในขณะเดียวกันคนไทยก็ยังหยิบยกเรื่องเก่ามาล้อเลียนเพื่อนบ้านอยู่เสมอ อยากจะถามทุกคนว่าจะเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะก้าวข้ามเงาของอดีต แล้วหันมามองกัมพูชาไม่ใช่แค่ศัตรูเก่า แต่คือเพื่อนบ้านที่ขาดกันไม่ได้
เรื่องราวของไทยกัมพูชาสะท้อนบทเรียนอย่างชัดเจน ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดอาจทำให้เรารักที่สุดและเจ็บที่สุดได้พร้อมกัน อดีตเราเลือกไม่ได้แต่อนาคตนั้นอยู่ในมือเรา คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ไทยและกัมพูชาจะมองกันด้วยสายตาเพื่อนร่วมอนาคต ไม่ใช่มองเป็นคู่แข่งในอดีต คอมเมนต์กันไว้เลยครับว่าคุณอยากเห็นไทยกัมพูชาเป็นเพื่อนรักหรือเป็นคู่แข่งตลอดกาล